นาฬิกาที่เคยมีราคาสูงถึง สิบห้า ล้านบาท จะมีที่มาที่ไปอย่างไร รีวิวนี้มาดูกันเลยครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้อยู่กับผมเจ Horology Movement สำหรับวันนี้ผมจะมารีวิวนาฬิกา RM สิบเอ็ดศูนย์สาม Rose Gold Titanium ครับ นาฬิกาที่เคยมีราคาซื้อขายสูงถึง สิบห้า ล้านบาท โดยก่อนที่จะเริ่มรีวิวทางผมขอฝากคุณผู้ชมทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการรีวิวครั้งต่อไปด้วยนะครับ ก่อนที่จะเริ่มรีวิวนาฬิกา ผมจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับที่มาที่ไปของ Richard Mille กันก่อนนะครับ Richard Mille แบรนด์นาฬิกาที่สร้างชื่อเสียงกระฉ่อนโลกในระยะเวลาไม่ถึง สามสิบ ปีครับ แบรนด์นี้เกิดขึ้นจากคุณ Richard Mille ชื่อเดียวกันกับแบรนด์นาฬิกาของเขาเลยนะครับ โดยเขานั้นได้เข้ามาในอุตสาหกรรมของนาฬิกาตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ด้วยวัยเพียง ยี่สิบสาม ปีเท่านั้นครับ โดยผ่านการทำงานในวงการนาฬิกาและเครื่องประดับ อาทิเช่นบริษัทโมบูซองที่ผลิตเครื่องประดับและอัญมณีชื่อดังเลยนะครับในประเทศฝรั่งเศส และก้าวขึ้นเป็นตำแหน่งผู้จัดการได้ในที่สุด และตัวคุณ Richard Mille ยังห้อมล้อมไปด้วยบุคคลที่มีความสามารถรอบตัว เช่นคุณจูริโอ ปาปี้ ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและพัฒนาของโอเดมาปิเก้ และด้วยประสบการณ์ทำงานที่ผ่านมาของ Richard Mille นั้นทำให้เขาอยากขีดเส้นทางใหม่ให้กับตัวเอง สุดท้ายครับได้ตัดสินใจออกจากบริษัทโมบูซอง และในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นั่นเองครับ Richard Mille ได้ตัดสินใจเปิดแบรนด์นาฬิกาหรูภายใต้ชื่อของตนเอง โดยใช้ชื่อว่า Richard Mille เอส เอ โดยมีการร่วมทุนกับโอเดมาปิเก้เป็นผู้สนับสนุนด้วยนะครับ โดยตั้งใจจะสร้างจุดขายและจุดที่แตกต่างให้กับนาฬิกาของตนเอง โดยทำลายข้อจำกัดเดิมๆ โดยการสร้างนวัตกรรมที่การเอาวัสดุจากรถแข่งฟอร์มูล่าวัน และวัสดุที่ใช้ในอุตสาหกรรมอวกาศ เครื่องบิน ยานพาหนะต่างๆ มาบรรจุลงในนาฬิกาเป็นครั้งแรกครับ และใช้สโลแกนของบริษัทว่า A Racing Machine on the Race ถัดจากนั้นมา สาม ปีในคริสตศักราช สองพันหนึ่ง ในงาน Basel World ทาง Richard Mille ได้เปิดตัวนาฬิกาเรือนแรกของทางแบรนด์นะครับ โดยมีชื่อว่า RM ศูนย์ศูนย์หนึ่ง Tourbillon ด้วยดีไซน์อันเป็นเอกลักษณ์ทรงถังเบียร์ ซึ่งเป็นหนึ่งในรุ่นที่มีชื่อเสียงที่สุด มีการผลิตเพียง สิบเจ็ด เรือนเท่านั้นและผลิตด้วยมือทั้งหมด เป็นนาฬิกาที่มีคุณสมบัติหลาย ๆ อย่างเลยนะครับ ที่ผู้คนณเวลานั้นไม่เคยได้ยินมาก่อน และยังมีราคาสูงถึง หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ ซึ่งถือเป็นการปฏิวัติวงการนาฬิกา และสื่อหลายสำนักต่างตั้งฉายาให้กับนาฬิกาเรือนนี้ว่า The Dawn of a New Era in Watchmaking หรือที่แปลว่า รุ่งอรุณแห่งยุคใหม่ในการผลิตนาฬิกานั่นเองครับ จากนั้นไม่นานครับ แบรนด์ Richard Mille ก็ก้าวสู่แบรนด์ผู้ที่ผลิตนาฬิกาที่มีชื่อเสียงอันดับต้นๆของโลก และในปีคริสตศักราช สองพันสิบหก ภายในงาน Chantilly Art and Elegance Richard Mille ที่มีฉากหลังเป็นปราสาทชองตียี โดดเด่นเป็นสง่ามากๆครับ ภายในงานก็ได้เปิดตัวนาฬิการุ่นใหม่ RM สิบเอ็ดศูนย์สาม ซึ่งพัฒนาต่อจากรุ่น RM สิบเอ็ด Philippe Massa ตัวแรกเริ่มเลยนะครับ ซึ่งนาฬิการุ่นนี้เนี่ยก็จะมีความโดดเด่นและมีการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างจากรุ่นเดิมอย่างมาก ทั้งในส่วนของวัสดุ ดีไซน์ ความสปอร์ต ความสง่างามต่างๆ ส่งผลให้ RM สิบเอ็ดศูนย์สาม เป็นนาฬิการุ่นที่ iconic ที่สุดของแบรนด์ Richard Mille และคาดการณ์ว่ายอดขายของนาฬิกา RM สิบเอ็ดศูนย์สาม น่าจะสูงที่สุดด้วยเช่นเดียวกันครับ ที่มาที่ไปของนาฬิกาจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะพาคุณผู้ชมมาดูรีวิวนาฬิกาเรือนนี้กันเลยครับ สำหรับ RM สิบเอ็ดศูนย์สาม Rose Gold Titanium ตัวเรือนมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ สี่สิบเก้าจุดเก้าสี่ คูณ สี่สิบสี่จุดห้า มิลลิเมตร เคสตัวเรือนมาด้วยรูปทรงเฉพาะอันเป็นเอกลักษณ์ของ Richard Mille ก็เป็นทรงถังเบียร์ที่เราเห็นกันประจำนะครับ พร้อมกับทำมาจาก Rose Gold ด้วยสำหรับตัวเคสทั้งหมด นาฬิกาก็จะดู Luxury Sport มากขึ้น ในด้านของกลไกนาฬิกาใช้เป็นตัว Caliber อาร์ เอ็ม เอ ซี สาม ครับ ที่ทำมาจากไทเทเนียม โดดเด่นด้วยโรเตอร์แบบใหม่ที่ปรับให้การไขลานเติมพลังงานนั้น สอดคล้องกับระดับกิจกรรมของผู้ที่สวมใส่ ซึ่งดีมากๆเลยครับ พร้อมทั้งยังสามารถสำรองพลังงานได้สูงถึง ห้าสิบห้า ชั่วโมง ซึ่งเกิน สอง วันเลยทีเดียว และยังมีฟังก์ชันที่เรียกว่า Flyback Chronograph ที่สามารถจับเวลาได้โดยไม่ต้องกดหยุด สามารถกดปุ่ม Reset เริ่มจับเวลาใหม่ได้เลยทันที ช่วยให้สะดวกสบายมากขึ้นครับ และวัสดุที่ทำปุ่มกดนั้นจะเป็นไทเทเนียมทั้งหมดเลยนะครับผม และนาฬิกาเรือนนี้ยังสามารถดูฟังก์ชันปฏิทินรายปี Annual Calendar ได้ด้วย ที่สามารถดูได้เลยนะครับว่าเดือนไหนมี สามสิบถึงสามสิบเอ็ด วันมันจะรู้ในทันที แต่ไม่รู้ก็แค่เพียงเดือนกุมภาพันธ์ที่มี ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า วัน อันนี้เขาจะไม่รู้นะครับ ดังนั้นนาฬิกาเรือนนี้จะปรับตั้งค่าเพียงแค่ปีละหนึ่งหนเท่านั้นในเรื่องของวันและเวลานะครับ ในส่วนของขอบหน้าปัด bezel ก็มีการดีไซน์มาตราวัด tachymeter ไว้นะครับ เป็นมาตราวัดที่สามารถบอกความเร็วจากการอ่านค่าการจับเวลาของเข็มวินาทีได้ ซึ่งตอบโจทย์สำหรับคนที่ชื่นชอบความเร็วนั่นเองครับ ทีนี้เรามาดูหน้าปัดกันครับ หน้าปัดเป็นแบบ skeleton ที่มีสีสันสดใสเส้นสายดูเฉียบคมอย่างมาก มองเห็นกลไกการทำงานต่างๆของนาฬิกาได้อย่างคมชัดเลยครับ หลักชั่วโมงที่ใช้เป็นเลขอาราบิกด้วยก็จะง่ายในการดูเวลา และบริเวณปลายเข็มรวมถึงจุดเหนือหลักชั่วโมงก็จะมีการเคลือบสารเรืองแสงไว้ เพื่อช่วยให้มองเวลาเห็นได้อย่างชัดเจนเช่นเดียวกันครับ ในส่วนของ Sub Dial หรือหน้าปัดย่อยก็จะมีบอกด้วยกันถึง สาม จุดนะครับ จุดแรกตรง สาม นาฬิกาที่จะเป็นการบอกวินาที จุดที่ สอง ตรง หก นาฬิกาที่จะเป็นการนับ สิบสอง ชั่วโมงเหลือครึ่งวันนั่นเองครับ จุดที่ สาม ตรง เก้า นาฬิกาจะเป็นตัวนับถอยหลัง หกสิบ นาทีนั่นเองครับ พร้อมกับมีบอกวันที่ที่ใหญ่มากๆที่เรียกกันว่า Big Date ด้วยนะครับ และยังมีในส่วนของบอกเดือนตรงตำแหน่ง สี่โมงครึ่งนั่นเองครับ ก็เป็นนาฬิกาที่ตอบโจทย์ในด้านของการบอกเวลาอย่างมากครับ ในส่วนของเม็ดมะยมมีการออกแบบดีไซน์เป็นแบบใหม่เลยนะครับ โดยการดีไซน์รอบนี้เนี่ยจะทำให้คล้ายคลึงกับขอบของล้อรถนะครับ ซึ่งสะท้อนความหลงใหลใน Formula วันของ Richard Mille ได้เป็นอย่างดีครับ โดยตำแหน่งที่หนึ่งในการปรับเม็ดมะยมเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นการไขลานเติมพลังงาน ตำแหน่งที่สองเป็นการปรับเวลานะครับและตำแหน่งที่สามเนี่ยเป็นการปรับในส่วนของวันที่นั่นเองครับ กระจกหน้าปัดใช้เป็น Sapphire Crystal ซึ่งใสและกันรอยขีดข่วนได้ดีมากๆครับ มองเห็นเวลาได้อย่างชัดเจน และยังมีการเคลือบสารลดแสงสะท้อน Anti Reflective ไว้ด้วยนะครับ ซึ่งช่วยให้การมองเห็นเวลาในที่แสงเยอะเนี่ยนะครับ ก็จะมองได้ชัดเจนมากขึ้น บอกเลยว่าผู้สวมใส่เนี่ยใช้งานได้อย่างคล่องตัวขึ้นแน่นอนครับและทาง Richard Mille ยังคงใช้เป็นสายยางเหมือนเดิมนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ไปแล้ว พร้อมกับตัวล็อก buckle ที่ทำมาจากวัสดุ rose gold เช่นเดียวกับเคสตัวเรือนเลยนะครับ และตัวปรับเนี่ยก็ใช้เป็นตัวปรับแบบหัวเข็มขัดที่มีตัวล็อกแบบบานพับด้วยอีกทีหนึ่ง สามารถสวมใส่ได้อย่างสบายและไม่หลุดออกจากข้อมืออย่างแน่นอนครับ และบริเวณด้านหลังของ RM สิบเอ็ดศูนย์สาม สามารถมองเห็นกลไกการทำงานหลายๆอย่างได้อย่างชัดเจน มีการออกแบบ plate และตัว bridge เป็นแบบใหม่ด้วยนะครับ และ อาร์ เอ็ม เอ ซี สาม Caliber ตัวนี้เนี่ยก็ยังถูกปรับให้มีความเสถียรมากขึ้นจากรุ่นก่อนด้วย พร้อมทั้งยังทำมาจากวัสดุไทเทเนียมเกรด ห้า เกรดเดียวกับที่ใช้ในอุตสาหกรรมการบินและอวกาศ ที่ทนต่อแรงกระแทก และมีน้ำหนักที่เบามากๆ ที่สำคัญครับ มีการขัดเงาและตกแต่งชั้นสูงไว้หลายจุด บางจุดก็มีการเคลือบ พี วี ดี สีดำที่ทำเส้นสีดำขึ้นมา หรือว่าเคลือบทั้งตัวแผ่นเป็นสีดำขึ้นมา เพื่อให้ตัดกับสีเงินของไทเทเนียม สร้างมิติให้กับตัวนาฬิกาและตัวกลไกอย่างมาก พร้อมทั้งจะเห็นกลไกการขยับของตัวจักร การขยับของตัว Balance Wheel ได้อย่างชัดเจน ก็เป็นเครื่องที่ดูน่าหลงใหลมากๆครับ สรุปเลยนะครับ นาฬิกา RM สิบเอ็ดศูนย์สาม คือนาฬิกาที่รวบรวมจิตวิญญาณของ Richard Mille เอาไว้ มีการออกแบบหลายๆอย่างที่ดูทันสมัยและยังเป็นนาฬิกาที่อยู่ในกระแสอยู่ตลอด มีความนิยมสูงและ iconic มากๆที่สุดของ Richard Mille แถมยังมีการพัฒนาออกมาหลายรุ่นมากๆครับ ทั้ง RM สิบเอ็ดศูนย์สาม McLaren RM สิบเอ็ดศูนย์สาม Le Mans RM สิบเอ็ดศูนย์สาม Jean Todt ดังนั้นถ้าคุณชื่นชอบนาฬิกาแบรนด์ Richard Mille ชอบวัสดุความเป็น rose gold ของเขาและดีไซน์ทุกอย่างของเขาเนี่ย นาฬิกาเรือนนี้ไม่ควรพลาดจริงๆครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจนาฬิกา Luxury Watch ทางเรามีจำหน่ายเกือบทุกแบรนด์เลยครับ สามารถแอดไลน์ติดต่อมาได้เลยที่ Horology Movement ที่เราขึ้นที่หน้าจอนี้จะมีทั้ง LINE Official และ LINE Open Chat Inbox มาได้เลยนะครับ และเร็วๆนี้กับร้านซ่อมนาฬิกาใจกลางเมือง เอ็ม วี เอ็น ที Service and Cafe จะเปิดตัวที่ห้างเกสรวิลเลจเร็วๆนี้ครับ และอย่าลืมคุณผู้ชมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ให้หมดเลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณมากครับ